มจะมาถอนตังค์นะคะ
ครับ
ที่หนึ่งหมื่นนะ
ครับ
อ่ากดถอนนะคะมันจะเด้งเข้าเครื่องนี้นะคะ เพราะว่าพี่ถอน iPad พี่
อ๋อ
ชื่อแหม่มนะคะ ตอนนี้อายุสี่สิบสี่ก่อนหน้านี้พี่ทำงานโรงงานเป็นพนักงานรายวันมาสิบเจ็ดปีเต็มพี่อะคือ
ครับผม ครับ ผม
search หาอยากมาลองทำออนไลน์ดูนี่แหละค่ะ อ่าแต่ทั้งที่ตัวเองทำไม่เป็นหรอกค่ะ
ครับ
อ่า เพราะว่าเราไม่รู้จะทำอะไรตกงานแบบกระทันหันอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยมาเจอดอกลิศแล้วก็เห็นเขาบอกเข้ามาเรียนฟรีตื่นเต้นน้องแต้มยังสั่นอยู่เลย เอาเป็นว่าพี่อะอยู่โรงงาน
ครับ
สิบเจ็ด ปี พี่ไม่รู้หรอกว่าการทำออนไลน์ทำแบบไหนคือมาเนี่ย
อ่า
ก็คือทำตามที่ระบบเขาบอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตื่นเต้นมาก
ครับ
แล้วก็น้องแต้มที่พี่ได้ทั้งหมดนะ อ่า ที่ทำมาพี่ห้าเดือนกว่าๆพี่ตกงานมานะเนี่ย
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง ครับ
เกือบแสนห้าแล้วนะคะเกือบแสนห้าแล้วนะคะตัวรวม
แสนห้ากี่กี่วันกี่เดือน
ห้า
ทำมา
เดือนกว่าๆค่ะใช่ห้าเดือนกว่าๆ
เท่าไหร่นะ ห้าเดือนกว่าๆแสนห้าเดือนละสามหมื่นตอน
ใช่ แล้วทีเนี้ยพี่ก็มีทองสะสมด้วยสี่บาทโอ้จะร่วง พี่ไปซื้อมาแล้วอันนี้ดอกลิศใจให้
ก่อน
ก็เลยตื่นเต้นมากเลย
อืมอันนี้คือจากดอกบิดล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ พี่ได้มาพี่ก็ไปซื้อเลย มันเป็นกำลังใจอะค่ะ
มากมาก
มันก็ใช้ระบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
ใช้ระบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมใช้ไลน์ โอ เอ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไลน์ โอ เอ ในการคุยกับลูกค้าดีไหม
ใช่ค่ะ
ไลน์ โอ เอ
ดีมากเลยค่ะน้องแต้มเพราะว่าพี่แบบคือจิ้มอย่างเดียวคือลูกค้าแล้วก็จิ้มอย่างเดียวค่ะ
ครับผม
คือแบบเราเราไม่ต้องคิดแล้ว
ถ้าให้คุยเองไม่รอดแน่นอนเพราะเราไม่เคยทำออนไลน์มาก่อน
ใช่ ใช่ไม่เคย
นะครับ อืม
ก็คือไม่คิดว่าจะทำได้นะคะน้องแต้มแต่ว่าโชคดีที่ว่าบริษัทมีระบบให้อะค่ะ
ครับผม